สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
ทุกพืชสมุนไพรมีทั้งประโยชน์และโทษ รสยาไทยที่มีทั้งสรรพคุณ ยังต้องมีแสลงคู่กันเสมอ เพื่อเรามาปรุงเป็นตำรับในการลดผลเสียของมันลดแสลงมันหรืออย่าใช้เกินหรือถ้าใช้ก็ต้องมีอย่างอื่นตามเพื่อลดผลเสียสิ่งที่เรียกว่าแสลงหรือการใช้เกินพอดี ทีนี้ เมื่อกฎหมายฉบับนี้แล้วนี่คือส่วนที่จดแจ้งส่วนที่สาม เอาละครับทีนี้ถัดมาครับ ส่วนของการขออนุญาตซึ่งสำคัญมากเลย แปลว่าคุณจะต้องผ่านเกณฑ์และทำตามกฎหมาย การขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นเพาะปลูก ผลิต สกัด แล้วก็ขาย นะครับขายนะ ทั้งหมดนี้แหละครับ ตราบใดที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไม่ใช่เครื่องสำอางและคุณจะขาย เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับเกี่ยวข้องกับกัญชาเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดจะขาย ขออนุญาตครับ ต้องขออนุญาตทั้งหมด และการขออนุญาตนั้นเป็นไปเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม สามารถถูกเพิกถอนใบอนุญาตได้สามารถมีมีบทลงโทษตามกฎหมายได้เพราะการขายแปลว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามที่ไม่ใช่ในครัวเรือนที่ไม่ใช่ผู้ป่วยที่ไม่ใช่ ชนพื้นเมืองเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ดังนั้นก็จะแยกใบอนุญาตทั้งหมดนะครับใบอนุญาตเพาะปลูกใบอนุญาตผลิต ใบอนุญาตสกัด แน่นอนครับอนุญาตสกัดอยู่ในกระบวนการผลิตด้วย ใบอนุญาตนำเข้า ใบอนุญาตส่งออกแล้วก็ใบอนุญาตขาย ซึ่งถ้าคุณเป็นผู้นำเข้า ผลิต นำเข้าส่งออก ต้องขายแล้วคุณจะได้ใบอนุญาตขายไปด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบอนุญาตขายต่างหากคุณก็ขอต่างหาก ทั้งหมดเหล่านี้เหมือนกันครับ ต้องไม่ทำผิดกฎหมายถ้าใครทำผิดกฎหมายก็มีสิทธิ์ถูกลงโทษตามกฎหมายได้เช่นเดียวกันนะครับ บทลงโทษการทำธุรกิจและไม่ขออนุญาตบทลงโทษแรงครับ ถือว่าคุณไม่ทำตามกฎกติกาและไม่พร้อมจะรับผิดชอบต่อสังคม มีบทลงโทษที่หนักหนักที่สุดนะครับคือการไม่ขออนุญาต เอาละครับผมยกตัวอย่างเช่น แอบนำเข้ามาซึ่งถือว่าโทษหนักที่สุดนะครับในกฎหมายฉบับนี้แอบนำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วมาขายในประเทศโดยไม่ขออนุญาตมาเป็นช่อดอกเลยอย่างที่เกิดเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับ บทลงโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท และ บทลงโทษที่ถือว่ารองลงมานะครับ คือจำคุก สามไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทเช่น ขายให้กับเด็กเยาวชน อายุไม่เกินยี่สิบปีสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตร แล้วพบว่ามีความผิดจำคุกเลยครับสามปีปรับไม่เกิน สามแสน แต่ถ้าใครนำเข้ามาซึ่งโทษสูงสุดนะครับ แล้วมาขายให้กับเด็กเยาวชนคราวนี้คุณโทษหนักเลย โดนโทษทั้งขายให้กับเด็กเยาวชน สามปีไปแล้วนะครับโทษ ที่ นำเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตด้วยจากห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทจะเป็นสองเท่าครับ ลงโทษหนักเลยสำหรับ เอาไปจำหน่ายให้กับกลุ่มเปราะบางโทษเดิมจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทันทีแปลว่ากฎหมายฉบับนี้ตระหนักและต้องการคุ้มครองเยาวชนจริงๆนะครับทีนี้ กฎหมายเนี่ยเขาควบคุมอะไรอีกนะครับผมจะเรียนให้ทราบว่าเมื่อกฎหมายขออนุญาตทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย ใครที่จะเป็นผู้ได้รับอนุญาตบ้างผมโดยสรุปเลยนะครับ บุคคลธรรมดาก็ได้ครับแต่ขอเป็นคนไทย นิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นนิติบุคคลไทยแปลว่าต้องมีคนไทยถือหุ้น เกินกึ่งหนึ่งครับ แปลว่าเราจะตั้งเป้าให้ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดต้องเป็นคนไทยไม่ใช่กลุ่มทุนต่างชาติแล้วมาได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับทีนี้ถัดมา เมื่อขออนุญาตแล้วเขาจะคุมอะไรครับทุกคนต้องขออนุญาต ข้อแรกก่อนเลยนะครับ เขากำหนดวิธี กลุ่มเปราะบางก่อนครับกลุ่มเปราะบางก่อน ห้ามขายกัญชากัญชง หรืออาหารตามกฎหมายด้วยอาหารกัญชากัญชงสารสกัดยกเว้นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ปลอดภัยแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับให้กับบุคคลดังต่อไปนี้นะครับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรหรือบุคคลอื่นใดตามที่มีการประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ ผมเรียนให้ทราบว่าสามกลุ่มนี้เหมือนเหล้าและบุหรี่กระท่อมครับ เหมือนกันเด๊ะเลยดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลครับมาตรฐานการควบคุม เอามาทั้งหมดนะครับที่มีการควบคุม และต้องมีการตรวจบัตรประชาชนนะครับ ถัดมาครับติดประกาศด้วยครับ ทีนี้ ข้อที่สองที่มีการควบคุมก็คือห้าม ผู้ใดขายกัญชากัญชงในส่วนที่ไม่ใช่รากลำต้นเส้นใยหรือเมล็ดหรือสารสกัดนะครับ ห้ามขายโดยอะไรบ้างครับเอาผมสรุปเลยคือช่อดอกนี่แหละอย่าขาย หนึ่งเลยห้ามขายโดยใช้เครื่องขายครับ หยอดเหรียญเพราะอะไรครับ เพราะเครื่องหยอดเหรียญเนี่ย มันดูเด็กเยาวชนไม่ได้ครับ ว่าเขาอายุเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไม่สามารถดูคนที่ท้องได้ครับ สอง ห้ามขายช่อดอกหรือยางกัญชากัญชง ด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงขายเว็บไซต์ไม่ได้เรื่องนี้ถกเถียงกันหนักมากครับเพราะผู้ประกอบการบอกว่ารายเล็กๆเนี่ยไม่มีหรอกร้านขายก็ขายได้ตามออนไลน์นี่แหละ แต่คณะกรรมาธิการชั่งน้ำหนักครับว่า ด้านหนึ่งเขาก็บอกว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันกรองเด็กเยาวชนได้นะด้วยการใส่ ไอ ดี หรือบัตรประชาชนเข้าไปตรวจสอบ แต่ถามว่าตรวจสอบได้จริงหรือเปล่าครับในทางปฏิบัติเนี่ย ไอ ดี ก็ ไอ ดี ปลอมได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ก็ทางกรรมาธิการก็คิดหนักมากสุดท้ายตัดสินใจเลยครับว่าต่อไปนี้ช่อดอกหรือยาง ขายไม่ได้ทางอิเล็กทรอนิกส์ครับแปลว่า ไม่ว่าจะ Facebook จะ ไลน์ จะ YouTube หรือทางอีเมล ไม่ได้ครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้คุณต้องอยู่กับที่ตรวจสอบได้ ทั้งผู้ตรวจสอบและการตรวจสต็อกทุกอย่างได้และที่มาของกัญชาก็ต้องตรวจสอบได้ครับเพราะอะไรครับ อย่าลืมนะครับกัญชาส่วนใหญ่ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารพิษยาฆ่าแมลงโลหะหนัก ถ้าตรวจสอบไม่ได้ว่าแหล่งที่มามาจากอะไรเนี่ยมันก็ยังมีพิษอยู่เหมือนเดิมเราไม่สามารถคุ้มครองผู้บริโภคได้ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงห้ามขายช่อดอก โดยทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่เกี่ยวกับรากนะครับไม่เกี่ยวกับลำต้นไม่เกี่ยวกับใบอันนั้นปล่อยอยู่แล้ว อยากขายขายไปแต่เมื่อไหร่เกี่ยวข้องกับช่อดอก ห้ามขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์สามครับ ห้ามขายช่อดอกหรือยางของกัญชาหรือกัญชงสารสกัดเพื่อการสูบโดยวิธีการแจกการแถมการให้แลกเปลี่ยนสินค้าอย่างอื่นเป็นต้นนะครับที่สำคัญก็คือว่า เราไม่อนุญาตให้มีการแลกเปลี่ยนหรือทำการเร่ขายช่อดอกหรือยางกัญชากัญชงหรือสารสกัดนะครับหมายถึงว่าพวกทรัค ที่มีการขายช่อดอกตอนนี้ ขายไม่ได้นะครับ เหตุผลที่บอกว่าเร่ขายอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยเพราะเราตรวจสอบไม่ได้ครับเขาวิ่งไปวิ่งมาเอาสต็อกมาจากไหนจะใส่เป็นยังไงอะไรไม่ได้เลยแต่ผมจะบอกว่าวันนี้ ที่ทองหล่อครับเต็มไปด้วยทรัค ทั้งนั้นเลยครับ ร้านก็มีอยู่หลายร้านเต็มไปหมดเลยนะครับข้าวสารนี่ฝรั่งไปซื้อเต็มเลยนะครับ พวกทรัคที่ขายแบบเร่ขายจะทำไม่ได้ แต่ที่เขาทำทรัคช่วงนี้ผมเข้าใจว่าเข้าใจนะครับว่า เขาไม่ได้มีเจตนาอื่นหรอกแต่เขาไม่แน่ใจกฎหมายว่าจะนิ่งหรือเปล่า จะให้เขาไปลงทุนในเป็นร้านเนี่ยเขาทำไม่ได้เสี่ยงเกินไปเขาก็ใช้วิธีกระบวนการ ทำเป็นรถเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ที่ไม่ต้องขายเฉพาะกัญชาแต่เพียงอย่างเดียวนะครับทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่นอกจากในเรื่องของ กลุ่มเปราะบางที่ต้องควบคุมการขายนะครับ วิธีการขายห้ามขายแบบวิธีการไหนบ้าง ถัดไปก็คือสถานที่ห้ามขายครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยกำหนดว่าห้ามผู้ใดขายกัญชากัญชงที่ไม่ใช่ราก ไม่ใช่ลำต้นหรือเส้นใย ในสถานที่ดังต่อไปนี้นะครับวัดห้ามขาย สถานที่ศึกษาตามกฎหมายคือประถมมัธยมไม่ได้ครับ หอพักไม่ได้ครับ สวนสาธารณะไม่ได้ครับสถานที่อื่นตามกฎหมายที่กำหนดไม่ได้ครับ ทีนี้ประการถัดมาก็คือว่ายกเว้น ในสถานการศึกษาแน่นอนครับในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการศึกษาเรื่องกัญชากัญชงอย่างเป็นระบบ แล้วจะบอกว่าเขาห้ามชิมอาหารที่มีกัญชากัญชงและเขาก็ต้องคุมปริมาณอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น เราจะไม่ให้บังคับอาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารซึ่งมีการควบคุมดีอยู่แล้ว ในสถานการศึกษาที่เป็นมหาวิทยาลัยหรือโรงศึกษานะครับอันนั้นทำได้แต่ต้องผ่านการควบคุมแล้วว่าปลอดภัย แต่แน่นอนครับก็ยังห้ามขายในเด็กเยาวชนอยู่ดีคุณก็ไปตรวจสอบเรื่องแล้วกันว่าคุณปีไหนที่ไม่ควรบริโภค ถัดมาครับก็คือสูบ
ได้ยินเสียงอยู่ไหม
ได้ยิน
ทุกคนได้ยินเสียงอยู่นะครับโอเคนะครับ
เอ้ย
ต่อนะครับ ต่อมาครับก็คือ ห้ามสูบครับ ห้ามสูบที่ไหนบ้างกฎหมายฉบับนี้บอกว่าห้ามผู้ใดสูบกัญชากัญชงหรือสารสกัด ในที่สาธารณะนะครับแปลว่านับจากนี้คุณจะมาสูบออนไลน์ โชว์สาธารณะไม่ได้ครับ แล้วก็ ห้ามสูบที่ไหนบ้างครับวัด สถานบริการสาธารณสุขของรัฐ และก็สถานพยาบาลทั่วไปเว้น จำไว้นะครับอันนี้สำคัญมากอันนี้เป็นความก้าวหน้ามาก เว้นแต่ เป็นการใช้กัญชาที่สูบ ภายใต้ในสถานที่ สถานพยาบาล ภายใต้การดูแลรักษาของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนจีนเพราะในเมืองนอกมีครับสูบเลย เพื่อลดอาการปวดให้เร็วที่สุด และก็เพื่อการผ่อนคลายลดความเครียดในต่างประเทศมีนะครับและเป็นที่เฉพาะเช่นผู้ป่วยระยะท้าย ที่เขาต้องการการลดการป่วยที่เร็วที่สุด เราก็คิดว่า กฎหมายฉบับนี้ทำได้ครับแต่ภายใต้ สภาวิชาชีพที่เขาต้องดูแลครับในอาชีพเขาเหล่านั้น
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง